ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ ดูเมนูเลยครับวันนี้นี่หน้าตาเห็นน้องกุ้ง เดี๋ยวดูแกปรุงอ๋อแกทำ ผสมซอสผัดเสร็จนะครับใส่น้ำตาลทรายน้ำมันหอย แล้วก็น้ำปลาซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว เชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนโดยการกดติดตามเพื่อไปสู่ Subscribe ที่ 5,000 แล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดจะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับตอนนี้ผมทำเป็นซอสสำเร็จนะครับ ก็มีน้ำตาลน้ำปลาน้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ผสมให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวตอนผัดนี่ครับก็จะง่าย โอ้ง่ายเหมือนกันนะครับดูแกทำเป็นซอสสำเร็จนั่นใส่น้ำมัน ไฟพร้อมกระทะพร้อมตะหลิวก็พร้อมปรุงเปงแล้วครับ <laughs> น้องกุ้งลงไปแล้วน้องกุ้ง ตามด้วยกระเทียมและ พริกที่สับเลยครับโอ้กลิ่นมาเลยครับ ครับตอนนี้ก็ผัดไม่ต้องนานนะครับ สักครู่เดียวกุ้งพอเกือบสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เอาตัว ผักกระเฉดลงไปผัดเลย มาแล้วครับนี่แหละครับ ทั้งกุ้งทั้งกระเฉดลงมาแล้วก็ตามด้วยซอสที่ผสมนั่นแหละครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะครับน้ำซุปสัก ครึ่งถ้วยกว่าๆ ฝากเชิญชวนท่านอีกครั้งนะครับร่วมสนับสนุนเพื่อไปสู่ Subscribe ที่ 5,000 ฝากท่านกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปนี้เลยครับแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมด จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป สังเกตนะครับแกผัดเนี่ยใช้ไฟแรงแต่มือไม้แกไวด้วยนะครับ นี่ตามด้วยเส้นหมี่แล้วล่ะครับ คลุกเคล้า ตัวน้ำซอสที่มันคลุกเคล้าอยู่ในกระทะอยู่กับกุ้งกับกระเฉดเนี่ยแหละครับ พอใส่สีลงไปก็ซับน้ำซอสที่ผัดด้วย เห็นดูได้เลยนะครับในกระทะก็ยังมีน้ำแฉะๆอยู่ เติมพริกสักหน่อยนะครับเพื่อหน้าตาเวลาไต่จานรับทาน แล้วเชิญชวนทุกท่านนะครับเขียนคอมเมนต์เข้าไปพูดแนะนำทักทายหรือเสนอแนะเมนูใหม่ๆ อันนี้ล่ะครับเซล ผัดหมี่กระเฉดกุ้ง โอ้น่ารับทานครับโอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับ อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเชิญชวนทุกท่านร่วมสนับสนุนไปสู่ Subscribe ที่ 5,000 ฝากท่านกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องลาแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ